ผมตื่นเต้นตอนนี้ผมเขาตื่นเต้นเลย
เอาแล้วทุกคน หนึ่ง
ตื่นเต้นมากๆเลย
สอง สาม
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันเลย
ไปแล้ว เฮ้ยใช้ไว้นานใช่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 
พี่น้องสายก็พี่ยมกลับมาแล้ว
ทาซานเฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ยมพี่ยมใจเย็น
พี่โยมพี่โยม
ทาซานทาซาน
ทาซาน
คิดถึงจังเลย
น้อง
คิดถึงพี่โยมได้โห
โอ้คิดถึง
พี่แจ้งสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้โหพี่โยม
พี่นสวัสดีครับ
โห
เป็นไงทาซาน สบายดีไหม
อันนี้พี่นนท์พี่นนท์รู้จัก
พี่นสวัสดี
พี่นนท์รู้จักพี่
เหรอพี่นนท์
ครับ
นนท์เปล่า เป็นไงบ้างทาซาน
มากๆเลย
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดี
สบายดี
สบายจะมาตาตาจะมาหนึ่งอาทิตย์
ทาซานก็มาหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
โหพี่แฟรงค์ดีใจมากเลยทาซานเอ้ย
โอ้ดี ผมก็ดีใจไม่แพ้พี่แฟงเลย
ว่าแล้วเนี่ยร่องรอยหินเนี่ยใครมาเล่นไว้
อาจารย์
ทาซานมาเล่น
ใช่อาจารย์จะมาหนึ่งวัน
อ๋อทาซานก็มาหนึ่งวันแล้ว
ใช่
โอ้โหพี่แฟรงค์ไม่เจอเลย
ม่วนเพื่อนวันก็มานะแต่ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นเห็นแต่เออกองหินไว้อะ
กองหิน
อาจารย์ไปอาจารย์เจออะไรตู้แดดเลย
ทาซานไปเจออะไรเยอะแยะเลย
ใช่
แล้วทาซานกลับมากี่วันเนี่ย
ก็มาหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
กลับมาทำอะไร
ก็มา ก็มาเอาทอง
อ๋อกลับมาเอาของ
ใช่
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะทุกคน ทุกคนรู้ไหมเมื่อสักครู่เนี่ยผมเนี่ยได้ยินข่าวดีมากๆเลยนะครับผมแล้วผมเนี่ยดีใจมากๆเลยนะครับซึ่งมีลุงตัดไม้คนหนึ่งนะเขาไปตัดไม้กับลูกชายเขานะครับแล้วก็เขาเดินไปหาผมเขาบอกว่าเขาเคยเห็นไอเด็กสองคนเนี่ยในป่านะที่แบบว่าเป็นคนป่าเขาบอกผมก็บอกว่าคนป่าไหนเขาบอกที่ไปประจำไงผมก็บอกว่า เฮ้ยน้องน้องคนป่าสองคนนั้นน่ะเขาจะน่าจะหมายถึงทาซานกับพี่ยมหรือเปล่า ผมบอกว่าคนป่าสองคนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาบอกว่าเขาเจอจริงๆเขาเพิ่งไปลากไม้เนี่ยกลับมาจาก ลำห้วยเองผมก็บอกว่าเอาดีๆ มันจะมืดแล้วนะเขาบอกผมก็บอกว่าถ้าใช่อ่ะผมจะรีบไปเลย เขาบอกว่าใช่ไม่เชื่อลองไปดูดิโอ้โหทุกคนผมไม่ทันได้อะไรเลยนะแล้วผมเนี่ยรีบมาอย่างไวเลยนะทุกคนพวกเรานี่ดีใจกันมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมพาน้องนันมาด้วยนะทุกคน
สวัสดีครับผมวันนี้
นี่ น้องนัน
ผมก็ดีใจมากเลยทุกคนจูน้องทาซานกับพี่ยมก็กลับมานะผม
ใช่ที่ลุงตัดไม้แกบอกว่าน้องทาซานกับพี่โยมแกไม่รู้จักชื่อแกบอกคนป่าผมยาวๆแล้ววันนี้เนี่ยผมก็พา
ใช่ครับ
<coughs> น้องนนท์มาอีกคนหนึ่งนะ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องนนท์นะน้องนนท์ทำ YouTube ชื่อช่องอะไรนะ
น้องนนท์อานนท์ครับ
ใช่ครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องน้องนนท์อานนท์นะอันนี้ก็คือน้องนันมานี่นี่น้องนันนี่คือเราเห็นกันประจำอยู่แล้วนะครับแต่เนี่ยน้องนนท์นะครับคือพี่ชายของน้องนัน และเขาก็ทำ YouTube ด้วยนะครับในที่บอกต้องมีแต่ว่า วันนี้นะทุกคนผมจะพาน้องนนท์เนี่ยมาหาน้องทาซานนะน่าจะเป็นน้องทาซานนะถ้าถ้าไม่ผิดนะโหพวกเรานี่ตื่นเต้นกันมากเลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีพี่ดูพี่เชนพวกใครต่อใครนะน่าจะมากันนะแต่ว่าตอนนี้ใกล้มืดแล้วผมว่า
ใช่ผม ใช่อีกอย่างฝนก็จะตกด้วย
อีกอย่างฝนก็ตกผมว่าพรุ่งนี้น่าจะมาทันกันนะเพราะว่าน้องเดี๋ยวถ้าผมเจอน้องนะทุกคนผมจะรีบบอกว่ารีบกลับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอเจอกันก่อนนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่ากลัวว่าน้องจะไม่อยู่แล้วไป อ่านะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งสามคนเนี่ยพร้อมไหม
พร้อมครับ
คือคือพร้อมไม่พร้อมดูน้องนนท์ไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลยรีบกันจัดเลยนะครับ
รีบดิ
นี่รีบจัดจัดเลยอ่ะผมก็รีบจัดจัดไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้เอายากันยุงอะไรมาทั้ง
ใช่ทุกคนผมก็ดีใจมากๆเลยนะทุกคน
ทั้งนั้นนะทุกคน นี่ พวกเราดีใจและตื่นเต้นกันมากๆเนี่ยเขาตัดไม้มาลากไม้เนี่ย
เนี่ยทุกคนลุงตัดไม้เพิ่งมาลากไม้ เพิ่งมาลากไม้เสร็จนะครับผม
เขาบอกนะครับ
บอกว่าเจอคนป่าสองคนนะทุกคนผมจะวิ่งหากันเป็น
น้องนนท์รีบจัดเลยนะทุกคนเลยไม่ไม่ได้ใส่
น้องทาสานกับพี่ยมหรือเปล่า
รองเท้ามาเลยอ่ะ
ใช่กับพี่แฟนกับ พี่นนท์นะทุกคน
เราก็ดีใจฝนก็กำลังจะตก
เดินทาง หากันเลยนะครับผม
เอาละเว้ยฝนกำลังจะตกทุกคนไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ
ทุกคน
โห
เรา
ครึ่งเดือนที่เราไม่ได้เจอกันนะครับ วันนี้อ่ะ น่าจะเป็นวันที่ฟ้า
คนทุกคน
ฝนตกแต่ฟ้าเต็มใจให้เรานะทุกคน
อยากก็ จะรีบไปหานะทุกคนไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอ่ะ โหขอบคุณลุงตัดไม้นะ
ใช่
ที่เขาไปบอกพวกเราอย่างนั้นนะครับ
เมื่อนั้นนี้
น้องนนท์ทางนู้นทางนู้น
เมื่อนั้นนี้
ไม่งั้นนี่พวกเราก็ไม่ได้มาตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่รู้จะ ไม่รู้จะใช้น้องทาสานกับพี่ยมหรือเปล่าพี่แป๊ก
ฮะ
ไม่รู้ใช้น้องทาสานกับพี่ยมเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่านี่
เขาบอกว่าคนป่าผมยาวๆใช่พี่โยมกับน้องทาสานหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่
แต่เราก็ต้องรีบมาดูก่อนอ่ะ
ไม่ได้มานานป่ะ
โอ้โหดูดิไม่ได้มานานมันรกร้างขึ้นเยอะเลยว่ะ
โลกดีพี่แป๊กไม่ได้มาน้ำจัดอ่ะยากขึ้นแบบ
อุ้ย เกือบลื่นเลยนะพี่ดีใจจนเกือบลื่นอ่ะ
ดูดิไม่ได้มาจนยากย้ายตรงนี้ขึ้นเต็มไปหมดอ่ะ
ดูอยากย้ายเต็มไปหมดเลย ไปไปไป
โอ้
โอ้โหน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วนะ มีร่องรอยไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีร่องรอยอีกแล้ว
ดีดีดี
มีร่องรอยอีกแล้ว
นะ
นี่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 
ไหนร่องรอยอะไร
มีรอยตีนรอยตีนรอยตีน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นไป
อย่าเพิ่งขึ้นนน นี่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 รอยตีน
ใช่ใช่ รอยดินรอยดิน
ชัดมากชัดมาก
เพิ่งเปียกไปเองพี่เพิ่งเพิ่งเมื่อกี้
เพิ่งเปียกเพิ่งเปียก
ดูทุกคนมีรอยดินนะดู
เรามากี่รอบกี่รอบก็ฟาวไม่เจอนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นจริงแบบที่ท่านฤาษีแกพูดไว้นะ
อาจารย์กับพี่ยมหรือเปล่า
รอยตีนไม่ไหม้เลย
นะ
นั่น
ใช่ใช่
เฮ้ยนั่น
รอยเปียกเลย
รอยเปียกไม่ไหม้เลยเนี่ย
ตื่นเต้นตอนนี้ผมเขาตื่นเต้นเลย
เอาแล้วทุกคน หนึ่ง
ตื่นเต้นมากๆเลย
สอง สาม
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นด้วยกันเลย
ไปแล้ว เฮ้ยใช้ไว้นาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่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 
น้องสายกับพี่ยมมาแล้ว
ทาซานเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ยมพี่ยมใจเย็น
พี่โยมพี่โยม
ทาซานทาซาน
ทาซาน
คิดถึงจังเลย
โน
คิดถึงพี่โยมได้โอ้โห
โอ้คิดถึง
พี่แจ้งสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้โหพี่โยม
พี่นสวัสดีครับ
โอ้โห
เป็นไงทาซาน สบายดีไหม
นี่พี่นนท์พี่นนท์รู้จัก
พี่นนท์สวัสดี
พี่นนท์รู้จักพี่
เปล่าพี่นนท์
ครับ
นนท์เปล่า เป็นไงบ้างทาซาน
คิดถึงมากๆเลย
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดี
สบายดี
อาจารย์จะมาอาจารย์จะมาหนึ่งอาทิตย์
ทาซานก็มาหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
โหพี่แฟรงค์ดีใจมากเลยทาซานเอ้ย
โอ้ดีใจมากเลย ผมก็ดีใจไม่แพ้พี่แฟงเลย
ว่าแล้วเนี่ยร่องรอยหินเนี่ยใครมาเล่นไว้
อาจารย์
ทาซานมาเล่น
ใช่อาจารย์จะมาหนึ่งวัน
อ๋อทาซานก็มาหนึ่งวันแล้ว
ใช่
โอ้โหพี่แฟรงค์ไม่เจอเลย
ม่วนเพื่อนวันก็มานะแต่ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นเห็นแต่เออกองหินไว้อะ
กองหิน
อาจารย์ไปอาจารย์เจออะไรตู้แดดเลย
ทาซานไปเจออะไรเยอะแยะเลย
ใช่
ไอ้ทาซานกลับมากี่วันเนี่ย
ก็มาหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
กลับมาทำอะไร
ก็มาก็มาเอาทอง
อ๋อกลับมาเอาของ
ใช่
ของเอาไปยังไม่หมดใช่ไหม
อย่าง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้พี่แบงค์เดี๋ยวเราก็ซื้อพวกมาม่าสมสมทบน้อง
ได้ได้ทุกคนเดี๋ยวอย่างเงี้ยผมจะซื้อของมาให้น้องทาซานเยอะๆเลย
ตอนที่อาจารย์ไป อาจารย์เจอ อาจารย์เจอ อาจารย์เจอคนแต่
เจอคนแก่
ใช่นั่งอยู่บนหน้าผา
อ๋อทาซานเจอคนแก่นั่งอยู่บนหน้าผา
ท่านฤาษีหรือเปล่า
ใช่
ใช่เลยทุกคนท่านฤาษี
เขาเขาบอกอาจารย์ว่าอีก อีกเจ็ดแปดวันมีคนจะมาหา สองคนจะมาหาจะมาหาอาจารย์สองคน
โอ้โหท่านฤาษีพูดโคตรเป๊ะนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคือตอนที่น้องทาซานเดินทางไปเนี่ยแล้วไป
แม่นด้วย
อาจารย์ได้เจอ
เจอท่านฤาษี
ใช่อาจารย์เจอ
แล้วท่านฤาษีพูดว่าอีกเจ็ดแปดวันเนี่ยจะมีคนสองคนมาหาโอ้โหท่านฤาษี
แม่นมากเลย
แม่นมาก แม่นจริงๆ
มีใครไปหาอาจารย์ไหม
พี่แฟงไงทาซาน
ก็พี่ด้วย
พี่แฟงไปหา
แล้วก็ใส่
พี่แฟงไปหาไปกับน้องหลง
ต้นทุน
ใช่
ใช่ ข้าพูดถูก
ใช่ แล้วท่านฤาษีแกบอกพี่แฟงว่ากลับไปเถอะ ให้กลับมาหาดูที่นี่พี่แฟงมาวันนั้นก็ไม่เจอ เนี่ยมาเจอวันนี้แหละทาซานโอ้ยทุกคนอย่างนี้ก็ต้องตั้งกล้องคุยกันยาวแล้วล่ะ พี่พี เอฟ ซี หลายคนก็น่าจะคิดถึงทาซานนะให้เขาเล่นให้อิ่มเลย
ตาที่เจอตาจานมั่งครับ
คิดถึงทุกคน
ตาจานดูนี่
นี่พี่พี เอฟ ซี ก็คิดถึงทุกคนเลย
ตาจานดาต่อตัวตัวตนด้วย
น้องทาซานบอกอยากกอดพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ
ใช่
เป็นไงสบายดีนะ
สบายดี
แล้วพ่อน้องทาซานไปไหนอะ
ก็ก็กำลังทำตาจุงจับเท้า
อ๋อพ่อกำลังทำกับข้าว
ได้
อืมน้องนันดีใจไหม
ดีใจดิดีใจมากเลยพี่
ใช่พี่ก็ดีใจจัดเลยอ่ะ ไม่เคยตื่นเต้นแบบนี้เลย น้องทาซานบอกว่ากลับมาหนึ่งอาทิตย์นะครับกลับมาเอาข้าวของนะ ทาซานไกลไหมที่ทาซานไปอยู่อ่ะ
ห้าวัน
ห้าวัน
ใช่เดินเดินทาง
เดินทางไปห้าวัน
โห
ห้าวัน
เลยชายแดนไปอีกไกลไหมน้องทาซานเลยชายแดนไหม
ถ้าทานถ้าทานไปทางด้าน
ทางลัด
ใช่
ทางไหนอ่ะ
ที่มีกระทันหรือดี
อ๋อที่มีกระทะฤาษี
ใช่ถ้าทานไปเจอเต่า
โอเค
เจอกำลังทำแบบนี้
อ๋อทาซานไปเจอท่านฤาษีด้วยเหรอ
ใช่
ท่านฤาษีได้คุยอะไรก็ทาซานเบ้า
คุยเขาบอกอีกเจ็ดแปดวันมีคนจะมาหาต้องต้น
อ๋ออีกเจ็ดแปดวันจะมีคนมาหาต้องคน
และเป็นคนรู้จัก
คนรู้จักด้วย
ใช่
คิดว่าคิดว่าจะไม่ได้เจอทาซานละคิดถึงแย่เลย วันนั้นก็มาหาทาซานมาเล่นน้ำต้องหลายวันแต่ไม่เจอเลย
ถ้าอาจารย์ไปเจอคนเจ๊ๆเลย
ไปเจอใครบ้าง
เจอทน
เจอคน
ใช่
มีใครบ้างล่ะ
มีทน
คนบ้านหรือเปล่า
คน คนมีบ้าน
อ๋อคนมีบ้าน
อ๋อคนมีบ้านน่าน่าน่าจะเป็นหมู่บ้าน
น่าจะเป็นหมู่บ้านแหละ
ฝั่งพม่าพี่
ใช่
เนี่ยหมู่บ้านฝั่งพม่าหรือเปล่า อ๋อฝั่งพม่า
พี่จมไปเดิน
ข้าทาซานไปโดนอะไรอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็
วันนี้ทาซานอาบน้ำยัง
ถ้าการ
ทาซานเหมือนจะมีแผลนะ
ไม่มีก็
ไม่มี
ใช่ไม่มี
มีมี
เหมือนน้องทาซานจะมีแผลตรงขานะทุกคนเดินทางไปอ่ะ
ตรงขา
พี่โยมเป็นไงบ้างสบายดี โอเค
คิดถึงคิดถึงน้องดอกไม้ไหม คิดถึงเหรออยากเจอไหมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวให้พี่แฟงพามา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาน้องดอกไม้เนี่ยมาหาพี่โยมนะทุกคน
ทาซานจะกลับมาอยู่แค่อาทิตย์เดียวดูพี่
อาทิตย์หนึ่งมีสิบวัน
อ่าไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
ใช่ใช่
เออเจ็ดวัน
พี่จงแต่ดันดูดิน
ทาซานดูผิด น้องทาซานกลับมาหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
แต่
อืม กลับมาเอาของ
แต่
รอบที่แล้วแบกไปไม่หมดใช่เปล่า
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดว่าแล้วทุกคนท่านฤาษีแกแกเก่งมากๆเลยนะครับ แกเก่งมากๆเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะไปหาท่านฤาษีอีกนะ แล้วก็ผมว่าน่าจะเอาพวกผลไม้พวกน้ำเนี่ย ไปถวายแกด้วยนะโห
ที่นู่นมีข้าวต้อยตามด้วย
อ๋อที่นู่นมีเขาเขาต่อยกันด้วยเขาสู้รบกันหรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้ข้าวต้อยตาม
เขาไม่ได้ต่อยกันเขาเรียกว่าสู้รบกัน
ใช่แล้วมีปืนด้วย
โห
มีปืน
น่าจะเป็นทหารกะเหรี่ยง
ใช่
น่าจะเป็นทหารกะเหรี่ยง
ก็ได้
แล้วแต่แล้วเขาบอกแต่จำเราวิ่งหนี
กับทหารพม่า เขาบอกทาซานให้วิ่งหนี
ใช่
อืม
ไม่งั้นตาย แล้วแต่จานก็วิ่งหนีไปกับพ่อ แล้วก็พี่ยม พี่ยมพี่ยมมีแฟนด้วย
พี่โยมีแฟนด้วย
พี่โยมมีแฟน
ใช่พี่ยมที่
โอ้โห
โอ้โห
พี่ยมไปเจอคนช่วยๆเลย
ไปเจอคนสวยๆในหมู่บ้านอะนะ
ใช่ ใช่พี่ยมก็
อย่าไปจีบโดนแฟนคนอื่นเหรอพี่โยม
ไม่รู้พี่ยมไป
ที่นู่นเขามีปืนนะ
พี่พี่ยมไปเดินแจ๊กแจ๊กเลย
ที่ที่ที่นู่นไม่ใช่เมืองไทยนะพี่โยม
เขาไม่มีแฟน
พม่านะ อะไร
เขาบอกเธอไม่มีแฟน
เขาไม่มีแฟน
เขาไม่มีแฟน
ใช่
อืม
เขาพี่ยมแค่ไปดอดเด่นเด่น
ทาซานไปอยู่ที่นู่นคิดถึงพี่แฟรงค์กันเปล่า
พี่ยม ที่ถึง เวลานอนกันถึงพี่แจงด้วย
โอ้ทาซานนอนฝันถึงพี่แฟรงค์ด้วยพี่แฟรงค์เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหใจจะขาด พวกพี่พี เอฟ ซี ด้วย
นี่แหละเขาบอกให้ให้มาหาน้องทาซานทาซาน
ต้องดูตาดานเดือดด้วย
เราเราก็บอกว่าทาซานกลับไปแล้ว
อะไรนะทาซานบอกว่าอะไรนะ
ต้องดูตาดานเดือด
ต้องดูทาซานเยอะๆ
ใช่แล้วตาดานจะอยู่ ที่วัน
อ๋อถ้าดูทาซานเยอะๆทาซานจะอยู่สิบวัน
ใช่
ทาซานทาซานชอบอะไรหลักพันหลักหมื่นหลักแสน
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
หลัง
หนึ่งหมื่น
ใช่
ให้คนดูหนึ่งหมื่นเหรอ
หลังมือ
หลักหมื่นใช่ไหม
เป็นด้านด้าน
โอเค
เป็นด้านด้านเลย
ถ้าคนดูเยอะทาซานจะอยู่ต่อใช่ไหม
อยู่ต่ออีกที่วัน
อ้าวแล้วพ่อจะอยู่เหรอ
พอดูแหละได้ตาดันขอพอใจ คนนี้ดูเป็นเดือดอันจะได้เลย
คนดูเยอะๆ
ใช่
โอเค
คนได้ดูตาตาน แต่พรุ่งนี้ตาตานก็จะว่าตาตานจะไปเที่ยวหาที่แสงด้วย
อ๋อพรุ่งนี้ทาซานกล่าวว่าจะไปเที่ยวหาพี่แฟรงค์
ใช่
และ
ทาซานไปเที่ยวดิพรุ่งนี้ไปได้
จริงถ้าทาซานไปหาพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินเลย
ตาตานไปตอนเย็นนะ
พรุ่งนี้เย็นเหรอ
ใช่
ได้พี่แฟรงค์จะได้ไม่ต้องมา
โอเคพรุ่งนี้ตอนเย็นใช่
โอเคแล้วทาซานอาบน้ำกันยังเนี่ย ยังใช่ไหม
จ้าจ้า
น่าจะเดินทางมันเหนื่อย
น่าจะเดินทางเหนื่อยยังไม่ได้เล่นน้ำอ่ะ พี่แฟรงค์ว่าทาซานไปอาบน้ำมันก่อนหรือเปล่า ทาซานสกปรกมากเลยอ่ะ ไปไหมไปอาบน้ำไหม
ที่นั่นมีคนตัวใหญ่ๆเลย
ที่นั่นเป็นคนตัวใหญ่ๆฮะ
เท้าเท้าแทนแดง เท้าแทนแดง เท้าแทนแดงเท้าต้นไม้
ไม่เข้าใจวะ
ถ้าถ้าดวงไม้อันที่ได้
เขายกมาอันใหญ่ๆ
อ๋อเขายกไม้อันใหญ่ๆ
แรงงานเหรอ
แทนแดง ถ้าดานไปโดนไม่ได้
ไปยกไม่ได้อ๋อแล้วเขาเจอทาซานเขาตกใจไหม
มันมันน่ะ เขาโตแต่
เขาตกใจ
เออก็ก็ก็เป็นแต่ ถ้าจารย์พูดถ้าจารย์พูดจะแบบนี้เขาฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อทาซานพูดแบบนี้เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
ใช่ไงเขาไม่ใช่คนไทยเขาคนกะเหรี่ยง
อาจารย์เป็นคนตะเลี่ยง
ใช่
ใช่ แต่แต่อาจารย์พูดใจได้
ใช่พูดไทยได้ทาซานเก่งไง
อาจารย์เก่ง
ใช่ทาซานเก่งใช่ตบมือ โอเค
พี่ดมพูดได้ไหมพี่ดม พี่ดมนับเดทไปได้นะ
ว่าแล้วเห็นรอยตีน สุดท้ายท่านฤาษีเก่งมากเลยนะทุกคน ทาซานยังไม่ได้อาบน้ำนี่พี่แฟงว่าอาบน้ำดีกว่ามั้งตัวมอมแมมเหลือเกิน อาบเปล่า
โอ้
หรือว่าทาซานไม่อาบ
โอ้ ภาษาไม่ดี
ทาซานไม่รู้
พี่ดมอาบน้ำไหม อ๋อโอเค
ไปไปอาบน้ำงั้นอ่ะทาซานพี่แฟงว่าตรงนี้ยุงมันเยอะ
พี่ดมอาบน้ำไหม
ทาซานไป
อาบน้ำไหม
พี่โยมตอกอะไรอ่ะ
พี่ดมดูไม่มี
เพราะว่าใกล้มืดแล้วทาซานพี่แฟงว่าทาซานอาบน้ำเสร็จก็น่าจะได้เวลาขึ้นไปหาพ่อ
ไป ไปกันดีกว่า
ไปเร็วไปเลยทาซานโหทุกคนนี่
พี่โยม
น้องทาซานยังเหมือนเดิมนะ
พี่โยมเรียก ตามใจเหมือนเดิม
เนื้อหนังเหมือนเดิมโอเค
แต่แต่แต่มี
โอเค
จะมา แต่แต่มีกระดูก
ตัวมอมแมมเยอะเลยว่ะหัวฟูหัวฟูหมด
แต่แต่มีกระดูกด้วย
ใช่แต่คนเราต้องมีกระดูกหมดอะน้องทาซาน
แต่แต่มี กระดูกคนมีต้องดอก
ฮะ
แต่แต่มีกระดูก ต้องดอกที่ที่ดิน แต่แต่เป็นดิน
ดูดู พวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันมาไม่รู้นะทุกคน วันนี้เขาได้เล่นน้ำแล้ว
ทาซานได้กลับมาอาบน้ำที่เดิมดีใจไหม
เออจากน้ำมันมา กันจากน้ำมันมาเลย
เฮลเล่นั่นน่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เขาอาบน้ำกันนะทุกคน อืมเราจะนั่งตรงนี้แหละเพราะยุงจะได้ไม่กัด ยุงโคตรเยอะในป่า ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะ ถึงแม้
อาจารย์ชอบกินขนม พาหน้า
ทาซานชอบกินขนม
ใช่
ขนมอะไรนะ
ขนม มันเป็น ขนมบนจม
ขนมวงกลมๆ
ใช่
พี่แฟนก็ไม่รู้ว่าขนมวงกลมๆมันมีเยอะ
มันมีหวานหวานด้วย
มันมีเยอะอะ
เขาเขาเรียกว่าวาตาโน
ฮะ
เขาเรียกว่าวาตาโม
วาซาโม
ใช่
พี่แฟรงก์ก็ไม่รู้จักว่ะ
อร่อยที่สุด วาตาโม
น่าจะเป็นคนพม่าหรือเปล่าพี่แจ๊ค
ขนมเปี๊ยะ
น่าจะขนมพม่าผมว่านะทาซานไปอยู่นู่นอ่ะ
ชื่อ
คุณนอนเปียะไม่ใช่ไหม
ชื่อแปลกๆด้วยผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อด้วย
ที่แจงเคยเอาแต่ให้คุณนมเนี่ย
ฮะ อ๋อพี่แฟรงค์เคยเอามาให้ทาซานกินเปล่า
ขนมนะ ขนมวาตาโม
โอ้พี่แฟรงค์ไม่เคยเอามาให้กินหรอกถ้าเป็นขนมพม่า
เอามา มันไม่ใช่ขนมพม่า มันเป็นต้น เป็นนี้
ไม่รู้เหมือนกันเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นทาซานไปบ้านพี่แฟรงค์เดี๋ยวพี่แฟรงค์พาไปเลือกขนม
เด้พี่โด
โอเคไหม
โอเค จะดานต้นจีน ฮานโต
โอเคห้าห่อก็ห้าห่อ สิบห่อพี่แฟรงค์ก็ให้กินได้
พี่โดมต้นจีนทีมพ่อ
ได้ได้ได้
น่าจะหิวจัด
น่าจะหิวจริงเด้อทาซานแล้วมาม่าหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วไข่
หมดแล้ว
ปลากระป๋องล่ะ
พ่อต้องทำงานที่นู่น
อ๋อพ่อต้องทำงานที่นู่น
ใช่แล้วพ่อก็ได้ตังค์
แล้วก็พ่อก็ได้ตังค์
แล้วพ่อก็ซื้อของ
โอ้ก็ดีมากเลยนะพ่อมีงานทำแล้วทาซาน
ก็
อย่างนี้ถ้าพ่อมีงานทำถ้าทาซานกลับไปนู่นก็ทาซานแทบจะไม่ได้มานี่เลยดิ
หืม
ใช่ไหม
พ่อทำงานงานมันมี นานๆที่จะมี มันเป็นงานดอกไม้
อ๋อนานๆที่จะมีมันเป็นงานตัดไม้
ใช่ดอกไม้ด้วย
ยกไม้ด้วย
มันจะได้เลย
อืม
ถ้าอาจารย์ไปโดนแล้วอาจารย์โดนไม่ขึ้น
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศ เดิมๆนะทุกคนที่น้องทาซานเคยมาเล่นนะครับ ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน
ใช่ ถ้าตอนดูตาจารย์จะเดินตาจารย์จะดูที่วัน
น้องทาซานบอกว่าถ้าพี่พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเยอะๆเนี่ยคลิปเนี่ยคนดูเยอะน้องทาซานจะอยู่สิบวันนะทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับผม ช่วยช่วยกันหน่อยนะคลิปเนี่ยอยากผมก็อยากมาถ่ายน้องทาซานทุกวันนะครับ
ที่แตงบอกว่าได้ตัวจ้างตัวดานาน
ใช่อยากให้น้องทาซานอยู่นานๆ
ได้ได้ตัวนานๆด้วย
โอเค
แล้วได้ดึงตัวตัวดานานนะ
โอเคสิบวันนี้นานนะทุกคน
ที่แตง ต้องตัวตัวจ้างตัวดานานนะ
โอเค ห้ามกดข้ามโฆษณา
ใช่
โอเค
แล้วตัวที่แตงบอกมันตัวไม่ได้
ใช่ ยุงตัวใหญ่มากเลยทุกคน
ไปที่
ดูยุงตัวใหญ่มากเลย
ไป
ที่โน่นจะ ถ้าจะมีถ้าจะถ้าจะเจอร้านด้วย
ร้าน
ร้านโดดาดาบ
ร้านโทรศัพท์
ใช่
ที่นู่นมีร้านโทรศัพท์ด้วยเหรอ
มันมีเครื่องละสิบร้าน
เครื่องละสิบล้าน
ใช่
โทรศัพท์อะไรอะเครื่องละสิบล้าน
มันเป็นตา ตา ต
ตังพม่าหรือเปล่า
ตามตามหน้า
มันเป็นตังพม่าหรือเปล่าสิบล้านเนี่ย
สิบร้านตามตาม
อ๋อ
การท่าทางก็น่าจะลงไปใน
แสดงว่าน้องทาซานก็น่าจะลงไปในหมู่บ้านด้วยทุกคน
ใช่
มันมีมันมีเมื่อ มันมีอาจุนตุ้งด้วย
ฮะ
มีเป็นบ้านทุ่ง
มีบ้านสูงสูง
ใช่
ดึกหรือเปล่า
มันตึกหรือเปล่านั่นน่ะ
ใช่แล้วมันมันมันมีเยอะแยะเลยมีรถด้วย
มีรถด้วย
ใช่จะแต่ไปเจอเยอะแยะเลย
อืม
แล้วแล้วมันมีชุดชุดเที่ยวที่อาจารย์ชอบด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวที่ทาซานชอบ
แค่จานละจานละห้าพัน
จานละห้าพัน
ใช่
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวอะไรจานละห้าพัน
ไม่รู้
ดีเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะนั่นแหละพี่แฟรงค์ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเป็นเงินพม่า
อ๋อเงินพม่าทุกคนเงินพม่านี่
มันถูก
ค่าเงินเขามันจะถูกกว่าเรานะ
ถูกกว่าเราเยอะเลย
ใช่
มันแพงที่
น่าจะถูกแล้วแหละ
มันแพงจริงๆเลย
มันแพงจริงๆทาซานไม่ใช่ที่นู่นนะค่าเงินเขาอ่ะมันถูกกว่าเราอีก น้องทาซานยังไม่รู้จักค่าเงินเลยนะทุกคนผมก็ไม่รู้จะอธิบายกับน้องยังไงนะครับ
มันแพงมาก แล้ว พ่อมีตังค์แบงค์ยี่สิบพ่อไปแลกได้เต็มเลย
พ่อ อ๋อพ่อมีตังค์แบงค์ยี่สิบพ่อไปแลกได้เต็มเลย
ใช่
โอ้โห อย่างนี้เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ถ้าไปนู่นได้เดี๋ยวไปแฟงให้ตังค์พันหนึ่งนะ
ฮะ
โอเคไหม เดี๋ยวไปแฟงให้ตังค์พันหนึ่งนะโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวทาซานลองเอาไปแลกดูนะที่พม่ารู้เปล่า
อาจารย์จะได้ประมาณนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าทาซานได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่แฟงก่อนทาซานจะไปอ่ะเดี๋ยวพี่แฟงจะให้ไว้พันหนึ่งโอเคไหม
โอ้พี่ตองได้อาจารย์ให้พี่
เอาไปแบ่งกันนะรู้เปล่า
โอเคได้อาจารย์ต้องซื้อ
เอา เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่แฟงให้ทาซานห้าร้อยพี่โยมห้าร้อยแล้วก็พ่อน้องทาซานห้าร้อยนะ
ทั้งหมด
ได้
ทั้งหมดพันห้า
ทั้งหมดพันห้าโอเคไหม
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่แฟงจะให้นะ
และอาจารย์ก็จะไปได้ได้เต็มเต็มแบบนี้
โอเค
และอาจารย์ก็จะนั่งซื้อของ
โอเคทาซานไม่อยู่นั่นจะต้องซื้อของโอเค นะทุกคนนะครับ น้องทาซานเดี๋ยวผมจะหางบให้น้องเนี่ยทั้งหมดพันห้านะครับผมจะให้น้องเนี่ยเอาตังค์ไปเนี่ยไปที่พม่าแล้วก็ไปแลกซื้อพวกกับคุง
พันห้า
พ่อพ่อไปได้ได้แบงค์ยี่สิบได้มาเป็นดิเท่านี้
กับข้าวนะครับ พอไปแลกแบงค์ยี่สิบได้มาเท่านู้น
ใช่
โอ้โหทำไมได้เยอะจังวะ
เยอะ
มันเป็นตังกันนะ
นี่ทาซานพี่แฟรงค์บอกให้ถ้าเอาพันห้าเงินไทยไปแลกพม่านะ
ได้เท่านี้เลย
ได้อย่างเยอะใช่
หมื่นกว่าขึ้นไปอ่ะ
น่าจะได้เยอะอยู่นะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าค่าเงินทางนู้นมันเป็นยังไงนะแต่ว่าค่าเงินบ้านเรามันแพงกว่าประเทศพม่านะประเทศพม่าเขาเรียกว่า
ต้อง
อาจารย์เจอ
เป็นค่าเงินอะไรวะเรียกไม่ถูกเป็นจาบเหรอ
อาจารย์เจอพี่ อาจารย์เจอพี่คนนั้นมาเที่ยวด้วย
พี่คนไหน
เจ้าพูด เป็นเจ้าพูดเป็นอะไรไม่รู้ ก็ก็พูดว่ามาฟาอาจารย์ฟังไม่ออก แล้วเขามีเงินอยู่ ที่บ้านเข้าไปได้จากเขานี่
เขามีเงินอยู่สิบบาท สิบบาทแลกได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เข้าไปได้จากเขานี่
ห้าพันเปล่า
ที่บ้านเอง
สิบบาททาซานรู้เหรอสิบบาทเงินไทยอ่ะ
นะมันเป็น มันเป็นเหรียญ
มันเป็นเหรียญ
มันมันเป็นเหรียญ เข้าเข้าขึ้นเครื่องบินด้วย
ขึ้นเครื่องบิน
ที่ที่มันมีไฟ มันชอบมันต้องชอบไปเที่ยวไหนนู่น
มันเป็นเหรียญหายากหรือเปล่าทาซาน
เขาเป็นคนรวย
เขาเป็นคนรวย
ใช่เขามีเงินเยอะแยะ
อืมอ๋อเขามีเงินแสดงว่าไม่น่าจะใช่สิบบาทแล้วแหละถ้าน้องทาซานพูดว่าเขาเป็นคนรวยอ่ะ
ไม่รู้
แล้วเขาไปเที่ยวแบบเนี้ย
ถ้าไปเที่ยวถ้ามีกระเป๋าด้วยถ้ามี
ไม่
กล้องอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้
อ๋อเขามีกล้องโกปุงโกโปรด้วย
ใช่
อืม
เขาพูดเข้าตัวเท่าโบโบเด้อ
โอ้ทุกคนเขาเขาโบโบเลยทุกคนแสดงว่า
ครับผม
น่าจะไปเจอใครสักคนหนึ่งทุกคนลองสังเกตไหมน้องทาซานกลับมารอบเนี้ยน้องทาซานพูดเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับเหมือนว่าน้องทาซานไปเจอที่นู้นแล้วตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ย
ถ้ามันมีอะไรเยอะๆเยอะแยะเลย
มีอะไรเยอะๆแยะเลย
ใช่
น้องทาซานน่าจะ น่าอยู่นู้นน่าจะ
โอ้
ที่นู้นมันมีมันมีตัวเครื่องบินได้เยอะแยะเลย
ดีอะ
อ๋อมีพวกเครื่องบินให้เห็นด้วย
น่าจะน่าจะลงโดนโดนเมืองอะ
แล้วก็ มีมันมีตึกเยอะแยะ
ใช่ป่ะพี่แฟรงค์
น่าจะใช่วะ
เลยช่วย ตอนกิน
ทุกคนผมว่าน้องทาซานน่าจะไปตัวเมืองนะน่าจะโดนตัวเมืองของ
ตอนกิน
พม่าหรือเปล่า
ตอนกินสวยมากๆเลย
อ๋อกลางคืนสวยมากๆเลย
เพราะว่าน่าจะเป็นตัวเมืองเลยแหละ
น่าจะเป็นตัวเมืองของพม่าแล้วแหละทุกคน
เดี๋ยวที่ตาตานบอกพี่ พี่คนนั้นพี่คนนั้นไปนอนใน ในถ้ำบนนั้น
พี่คนนั้นไปนอนในข้างบน
แล้วทาซานกับพี่โยไปนอนไหนแล้วพอได้
พระอาจารย์ไปทางบ้านนู่น
ฮะ
อ๋อไปสร้างบ้านนู้น
แต่แต่พระอาจารย์เจอพี่คนนั้นไปนอนสบาย
อ๋อไปเจอพี่คนนั้นพี่คนนั้นนี่ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ
ก็บินมา
ถ้า ทาซานพรุ่งนี้เย็นไปหาพี่แฟรงค์ใช่ไหมสรุป โอเคทาซานเพราะว่าใกล้มืดแล้วทุกคนตอนเนี้ยมันใกล้มืดมากๆเลยในกล้องเนี่ยมันยังสว่างเพราะผมปรับแสงเอานะ
ใช่
ความจริงเนี่ยมันใกล้มืดแล้วทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครชอบคลิปเนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้ถึงเขาเรียกว่าสักสามหมื่นไลค์ได้ไหมทุกคน
หรือ
น้อง
น้องก็ดู
สองหมื่นไลค์
หรือว่าคนดูคนดูเยอะๆนะน้องทาซานจะอยู่สิบวันนะทุกคนยังไงช่วยๆกันหน่อยนะครับทุกคน
ด้วยด้วย แต่ยังให้ตาตาอยู่นะจ๊ะ
คลิปนี้ โอเคคลิปนี้พวกเราน่าจะกลับก่อนนะน้องนนท์ไป
ใช่ครับผม
น้องนนท์รีบจนไม่ได้เอารองทุงรองเท้ามาเลย
ทุกคนครับก็ คลิปนี้ครับผม
บ๊ายบายพี่
โอเค bye bye ทาซาน
น่าจะกลับ
พี่วัดดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นพรุ่งนี้เย็นไปหาพี่แฟงนะ
ครับพี่โน
เอ๊ะ
โอเคไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับพี่แฟนบายพี่นาสวัสดีครับ
ครับผมอ่าทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอน้องทาซานกันแน่นอนนะฮะตอนเย็นเอาแบบนี้
สวัสดีครับ คิดถึงมากเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไป
อาจารย์ไปแล้วนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเค
พรุ่งนี้มาห้าเลยนะ
พรุ่งนี้มาหาพี่แฟงนะโอเค
นะครับผมเดี๋ยว
bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคน ไปก่อนละไป